นี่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 เป็นไงเป็นไงนี่กกซ้ายไหมแต่ว่าแม่นบ่
โกก ม่อนหนา
นี่พี่น้องเฮือนเพิ่นมีห้างแตนเห็นบ่นี่ ห้างแตนหม่องเฮือนเห็นบ่ หันเอิ้นลาพี่น้องโอ้ให้เงินแม่อูกันให้เราไปซื้อหมากพี่น้องซื้อหมากก็ซื้อผู้ อ่ะแม่เฒ่าไปซื้อหมากก็ซื้อผู้เด้อ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
แล้วถ้าคอยสิไปเด้อเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยป้า
โอ้ยกินเนี่ย
อ่าเบิ่งแน่ อ่าใหญ่ดีเนาะ
อืม
อ่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามารีวิวอ่าพา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ้านน้ำแทง
แม่นบ้านน้ำแพงพี่น้อง พา เอฟ ซี มาชมบ้านน้ำแพงเนาะ บ้านน้ำแพงก็ตั้งอยู่เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันเนาะพี่น้อง ติดๆกับบ้านบ่าวสุขนี่แหละบ่ไกลบ่ไกลเนาะ เข้าไปทางไหนล่ะเข้าไปในบ้านเขา
ไว้ แม่นบ่ เดี๋ยวไปทางไหนมันมีทางนี้
มาทางนี้ก่อน
สองนี้ ทางนี้ก่อนเนาะเพื่อนคนโอ้เราเขา
นี่เด้พี่น้องเล่า
เราเขาเขาพี่น้อง
ปาพี่จ้ะ
เสียงเอียงซะ
ผมสี
หงสีบ่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนเดี๋ยวมันทางนี้เนาะ
ทางนี้แหละไป
ป้าพี่น้องเอ้ย มันเป็นทางแบบอันนี้เนาะ โหเล่าเพิ่น เรียนสระอยู่เนาะ
ป้า เราเป็นตัวไหนอันเบิดบาทบ่จากเบิดบาทเนาะป้าเป็นบ่จาก
แม่น เพิ่นบ้านเขามาโค้งอยู่หม้องเดียวกันเนาะ
มันจังไก่หงสีเนาะหงสีก็อยู่หั่นเนาะ
จริงๆเขาก็ไปตั้งอยู่ไกล
เนี่ยก็
นี่บ่ปีทางเข้าแบบอันนี้ออริจินัล
ใช่
นี่เด้นี่มีกกขาวอยู่นำ
เออ
นี่เห็นบ่นี่ เดินเข้าบ้านแบบอืม คือในนิทาน
โอ้เรา อีหยังเขาเฮ็ดหยังนี่
เตา
เตาดินจีคืออีพ่อเคยเห็นจ้ะ
เออเตาดิน มันไปทางไหนบัดนี้
อ้าวมันคือหลายทางเนี่ย เฮาสิไปจั่งใดวะ
เข้ามาทางนี้ก่อนเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้พี่น้องเพื่อนเพิ่น อ๋อ ทางนี้ก่อน มันสิไปทางไหนโอ้เพื่อนเพิ่นยังเป็นอันนี้อยู่เนาะ
มันสิบ่มันบ่อยากมีคนปานใดเนาะ
มันสิถามทางออกเขาอยู่ไสบัดนี้ ทางทางออกไปบ้านคำบอนนี่เด้พี่น้อง เขาเจ้าบ่อยู่เรือนเนาะบ่มีไผอยู่เรือนเขาเจ้าไปไร่เบิด อ่าประชาชนอยู่บ้านนี่เขาก็จะเฮ็ดไร่หรือว่าเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง
อยู่เทิง
เฮ็ดสวนแล้วก็เฮ็ดนาเนาะไปทางไหนล่ะบัดนี้
ไป
มาทางนี้เลยซั้นเนาะ
เอาทาง
อ่าพี่น้องเป็นบ้านแบบ
อยู่เรือนของเขาเนาะ
มันสิไปทางไหนบัดนี้ บ่ปี้เราบ่มีทางไป
ขี่ ขี่ ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ
เราบ่มีทางออก
นั่นเหรอ
แม่นโอ้โอ้ทางนี้บ่
ทาง ลองลอง
เขาสิอยู่กับไผเนาะ
คนไปใส่บ่เบิดเออ
ไปไร่ไปนา
บ่สู้อยู่เรือนเนาะ
ทางออกอยู่ไสล่ะบัดนี้
อ้าวไว้น่าสิมาหาแม่เฒ่าอันนี้วันนี้
นี่ ถามแม่เฒ่า <laughs> ถามไปถามแม่
แม่เฒ่า
ทางออกอยู่ไส
เอ้า
ถามไปถามนะ แม่เฒ่ามีทางออกอยู่บ่ทางนี้แม่เฒ่า
มีทางออกอยู่บ่
มันฆ่าหัวเขา
โอ้ บ่เคยมาจักเทื่อบ้านน้ำแท่งแต่บัดนี้เนาะแม่เฒ่า
รู้อยู่ใช้สะ
ข้อยอยู่ตังหลาง รู้จักอยู่บ่บ้านตังหลาง
โอ้ยเขาพูดก็บอกแม่นพูดกูจ้ะ
<laughs>
<laughs> ช่อง YouTube อยู่สองคนบ่แม่เฒ่า
เออท้องเขานี่แหละ
ลูกหลานไปไสซะ
ร้านก็ไปหน้า
อ๋อ
โอ้เพิ่นเฮ็ดนาเบิดเนาะ
เที่ยวกูอยู่ดีไม่แห้งดูบ่
ฮะ
ไผ
ไม่เชี่ยวกา
อ๋อ
อ๋อเลาก็เคี้ยวหมากอยู่เรือนหั้นแหละ
<laughs>
<laughs> พาพี่น้องเรือนเพิ่นข้อยว่าอันนี้มาถ่ายคลิปลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง รู้จักอยู่บ่ YouTube หรือว่าโทรทัศน์หั้นแหละแบบเดียวกับโทรทัศน์
อ๋อกูบ่จักว่าที่ยังหรอก
โอ้ <laughs> เพิ่นหลงลืมนี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้าชื่อหยังแม่เฒ่า เจ้าชื่อหยังเจ้าฮะ
เชียวไม่เชียวกาก็ไม่เชียวโมแม่มน
แม่มน
แม่มุ่นอ๋อ
โดย เดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้ <laughs> อีพ่อพ่อเฒ่าชื่อจั่งใดเฒ่า
พอดูอ่ะ
พ่อหลวง
พ่อดวงบ่เพิ่นเพิ่นได้ยินอยู่บ่ข้อยเว้า
อย่างนี้ก็บ่ปานใด
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นอันนี้แล้วเนาะ เพิ่นเข้าใจ
ยังอยู่เนาะเด็กน้อยกูหันแหละลูกไม่เชียววันนั่นอีใดยังอยู่บ่
โดย
เมธาวัน
ดูมันน่ะ
ลูก
เจ้ากาย
สกาย
อีกาย
โดยแม่น มีแต่สกาย ลูกหลานเพิ่นออกมานาเบิดเนาะ
ไปเบิดเบิดนะบ่มีดอก
บ่มีคนเนาะ
ผู้โตเกิดอยู่ทางล่างเห็นบ่
โดย
โดยแม่น
ลูกไผผู้โตเป็นลูกไผ
เออ
นี่ร้านป้าพุยรู้จักอยู่บ่ ป้าพุย
ผู้ย
พุยพ่อนา
โอ้ยร้านอีโผย
ผู้ใช้ผู้คำบอน
แม่ทชายตะกี้
เออแม่น
แม่นข้อยก็อันนี้ ร้านเลาหั้นแหละ ข้อยเป็นหลานของพ่อเฒ่าเรือแม่เฒ่าแว่นรู้จักอยู่บ่แต่ว่าเลาเสียแต่โดนข้อยแต่ข้อยบ่ทันเกิดพู้น
มะเรือม
ลูกไผ
ลูกแม่แหม่ง
ลูกอีข้าแมง
โดย แม่น
โอ้
แม่นบ่
ยลูกเชียวอีหงเขาฮะ
แม่นบ่
เด้ เออ
อ้าวเอาขอไปเป็น
บ่ได้ถือหมากถือพลุมานำเนาะ พอได้ให้ผู้เฒ่า
อืม
เคี้ยวหมากอยู่บ่แม่เฒ่า
เขียวอยู่เนาะ
โอ้ยกวนเลยที่แม่นพูนจังไหนอีแมงเชียวอีหงฮะ
<laughs> แม่นบ่
ลูกอาแบน
แม่น แล้วก็
ลูกมะเรือม
เออลูกอาเรื่อง
โดยโดยแม่นแม่น <laughs> มาเจอคนรู้จักเฉยพี่น้องเอ้ย <laughs>
บอกอันนั้นหัน
ลูกหลานเลย
มันยังอยู่ตรงหลังบอก
บักจุนกูเด้บักจุน
ผู้ใด จุน
จุน
จุนผัวเอื้อยบุญศรีแม่นบ่โอ้เลาอยู่หั้นแหละอยู่บ้าน
เอออยู่บ้าน
บ้านน้องแห้งไปเอาเมียอยู่หัน
หั้นแหละ แม่นโดยโดย
แม่น
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล ว่าแม่ทมนเชียร์แม่เฒ่ากา
อ๋อโดย
ว่าสิเด้อแล้วถามหาเจ้า
ให้เจ้าเมื่อยามเล่าแน่ว่าซั่น
เลาก็อยู่บ้านหั้นแหละเลาก็ไปยากมายากเดี๋ยวนี้
คือ
อืม
หั้น
กันนั่นแหละกูก็ดิ
เจ้าก็มีลูกหลานอยู่ไทยอยู่บ่แม่เฒ่า
กูไปใช้ ฮะ
บ่มีบ่
อ่ากูหันมาไม่
อยู่อยู่กันจักคนตอนนี้
สี่คน
สี่คนรวมถึงเจ้าบ่แม่
เด็ดเทิงผู้เฒ่าบ่
อาชีพก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหล้วเนาะ
โอ้ยเขาเนี่ยไปเหตุลูกกู
นาอยู่ไกลบ่แม่เฒ่า
โธ่ ชุดหวยตั้งอ่านชุด
ทางหน้าโคก
โอ้เบื้องนี้ก็แม่นบ่บ้านน้ำแท่งคือกันแต่บัดนี้เนาะ
เออเออ
โอ้มีสองคุ้มเนาะอยู่หม้องหั้นกับอยู่หม้องนี้ นี่มามาเลาะมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งเรือนเบิ่งซานนี่แหละเพิ่นอยากเบิ่งเรือนเบิ่งซานเดะซานแบบเก่าบ่ปิ
แต่กี้เนาะ
แม่น
บ้านเราบ่สู่เห็นแนวนั้น
เห็น
บ้าน
พอแล้วเงินชูไม่แต่ถอกถอกเลยนี่
ตามมา มีอยู่
บ่สู่เห็นเนาะ
น้ำหมวกอันน้ำมากมันไปจังไรชูอยู่ใส่
อยู่เรือนหั้นนะ
อยู่คืออันบางคนก็ขึ้นไปภูพู้
โอ้
แถวนี้ท่วมอยู่บ่บางปีน้ำ
ย
ท่วมบ่มึงปีกายนี่ได
อยู่ท้องคุณท้องแปะ
เออปีแล้วนี่นี่นี่
ท่วมฮอดนี่อยู่บ่แม่เฒ่า
ขึ้นเพิ่นเทิงหุ่นไรดวงดวง
ป๊าดติโถ่อยู่บ้านข้อยแฮ่งอันนี้จนเพียงครึ่งแล้วนะ
เออบอลดูอันนั้นกูจง
ประตูบังอีอ่ำ
โอ้ยเฉียวกาเอ้ยมึงกูอยู่ใช่เดเฉียวเอ้ย
แล้วไปอยู่เพิ่นทะกับ กับไผเนาะ กับลูกกับบ่ลูกหลานเราอยู่เพิ่นทะเราไปข้ามไปอยู่เพิ่นทะ ตอนน้ำท่วมค่ะ
ก็ไปอยู่คนท่าได้ต่อยแต่กี้ก็
อืม เจ้าอยู่นี่บ่ได้ขึ้นไปไส ไปอยู่หม้องอันน่ะผู้บ่เจ้า
ผู้นี่นี่
อืม
เหมือนเขา
เรือก็บ่มีเนาะ
หืม
เห็นเขามาซอยอยู่บ่ แบบว่า
ลูกหลานแล้วเขาเห็ดแพร่ตอกแป้นเอามัดใช้ผู้ใช้ยังเขาเอาไป
สุกไปบ่นี่พายไป
อ่ะ
อ๋อ
ลูกหลานเป็นเรื่องนี้ว่า
แฮ่งยากอยู่เนาะอยู่นี่บ่มีเรือเนาะบ้านข้อยยังว่าไกลน้ำแต่ว่ามันยังมีเรือหั้นนะ
อืม ฮะฮะกินหน่อย ดูร้านเอื้อยบัวชีเห็นย่างไปเนี่ย
หลาน
เอ้แม่เอาหั่นเด้
เอื้อยแมวเนาะ
อืมก็อันนั้นเด้ปลาเวียง
แล้วก็ไผอีกวะป้าเวียงเนาะ
อืมแม่นบ่ปลาเวียง
ป้าเวียงพ่อปันปู่ปัน
ลูกเคยผู้ผู้ปัน
แม่น อืม
หมอมันท่าหมอก็ออกหน้าอะไรอยู่บ่
บ่เดี๋ยวนี้เลาไปบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เลาบ่
โอ้น้าบ่สบาย
แน่
สำบาย
อันนี้หมู่เพิ่นเป็นทหารว่า
แล้วเราก็เป็นแม่นบ่
<laughs>
นี่พี่น้อง เป็นเป็นหมู่กับพ่อเฒ่าวันทะแม่นบ่
เนาอันนั้น
เออ
แม่
อ๋อ
หมอมันท่าหมอเผือกไอ้ชี
น้าบ่สบาย
เมื่อได้ช่วงนั้น
เลาเลาไปแล้ว อ่ะ
ไปเช้าไกลคือเว้นน่ะเช้าไกล
ยังอยู่ยังอยู่แม่
มันได้ดูเคยดูไพ่เด้อบ่
ได้แล้วแล้วได้เบิดแล้ว
เอ้ย บ่ได้ไปบ่
บ่บ่เห็นเลย
โอ้ ยน้อง
บ่มีจะมีอยู่บ่
ไปหยัง
ไม่ทราบ
บ่มีเขาบ่ได้เอามา
โอ้ยควรเลยอันยากข่อยเอ้ย
สิให้เงินแม่อูก่อนให้เราไปซื้อหมากพี่น้องซื้อหมากก็ซื้อผู้ อ่ะแม่เฒ่าไปซื้อหมากก็ซื้อผู้เด้อ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
แล้วถ้าข้อยสิไปเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
บอกอีหลีเลยเด้อบอกพี่เชียวกา
โดยโดยโดยเออก็มีบ่หลายดอกคันจะให้
ข้อยคิดว่า <laughs> พ้อคนรู้จักเนาะ
โดยไปกันเด้อแม่เฒ่าสบายดีเด้อ
ไปก่อนเด้อบัดนี้
อยู่ดีมีแห้งเด้อเอ้ย
โดยโดย
โดยไปซื้อหมากซื้อผู้
ไปด้วยได้แบบไปด้วยให้พ่อผู้พวกคนได้ลาย
สาธุ
<laughs> ไปมา
มาสิไปทางบ้านนี่ก็มานี่ ออกมานี่
อ๋อทางนี้ได้บ่แม่เฒ่า
มันมีคณะบ่
ห้วยทางหลวง
บ่
โอ้ทางดวง
โอ้ที่เฮามาอะบ่จัก
ย่างไปทางไปทางเมือง นี่พี่น้องเฮือนเพิ่นมีห้างแตนเห็นบ่นี่ ห้างแตนหม้องเฮือนเห็นบ่ หันเอิ้นลาพี่น้องโอ้เห็นบ่ลาหม้องนี้ บ่าวสุกบ่กล้าอันนี้เนาะอันนี้เพิ่นสิว่าบีมาทางนี้เด้อ เดี๋ยวข้อยสิย่างนี่พี่น้องอันนี้ นี่ก็คือโอ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านหนามแท่งเด้อตั้งอยู่เมือง นี่ก็คืออันนี้เนาะพี่น้อง แนวอันนั้น ปั่นข้าวหั้นนะพืดพืดพืด นี่ก็กองพืชเนาะพี่น้องไป เฮาสิย่างไปเลยเนาะ ย่านอันนี้เพิ่น ไปก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ นี่เฮือนเพิ่นพี่น้องโอ้มีกะลาง กะลางเตียง จักแล้วไปไปมาทางนี้พ่อบิ เต็งมาเด้อโดด เดี๋ยวข้อยสิย่างมาเด้อโอ้หม้องนี้ก็เจริญแหน่เด้อพี่น้อง บางเฮือนก็ผู้เขามีแหน่น้อยหนึ่งเขาเจ้าก็ จะมีเฮือนก่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ไปไปทางนี้บ่
นี่มีเฮือนแบบอัดประตูทุกหลังเลยพี่น้อง บ่บี้ข่อยย่างมานี่ก็เด้อสั่นแป๊บหนึ่งเด้อ ให้บ่บี้ถ่ายอยู่นี่เด้อ โอ้เป็นหินเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คอกไก่เนาะ เฮือนเพิ่นก็มีซานอยู่เทิงทุกเกือบทุกหลังเนาะพี่น้อง เป็นบ่นี่ซาน บ่ฮู้ว่าโอ้เพิ่นใช้น้ำบาดาลเด้อพี่น้อง น้ำดื่มเพิ่นก็ใช้น้ำบาดาล มาได้บ่วะบิ โอ้มีแต่เฮือนหลังแบบเก่าๆได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาม่วนได้พี่น้องเอ้ยแบบดั้งเดิมอีหลีอหลอได้นี่ โอ้มี ของตำหูเด้แม่อูเราอยู่อิหยัง บ่กล้าไปดอกเลานอนอยู่พี่น้องเอ้ย แถวนี้มันสุดแล้วบ่บ่บิ
เออสงสัยไปทาง
เฮือนก็มีไฟฟ้าเข้าถึงเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไฟฟ้าเข้าถึงทุกคน บ่นึกว่าฝันจะมาเห็นคนอันนี้ เขาไปเอากระแจมาอยู่แต่ว่าโอ้ย่างมาทางนี้สงสัยแบบบ่มีทางคนเที่ยวพี่น้องมาสุกย่างมา
นี่ครัวสิ
วัดอยู่ไสว่าวัดบ่บี
จักสิ
อยากให้พี่น้องเบิ่งวัดแล้วก็โรงเรียนเนาะ
วัด
วัดเออโรงเรียนเฮากายเด้อเนาะ
เฮียนกายมาเลย
โรงเรียนเก่าๆโอ้ยเด้วัด
มาดบ่นี่คิดว่าเฮือนคนนี่
<laughs> โอ้ยวัดพี่น้องเอ้ยพวกบอกว่าวัด โอ้วัดก็มีครัวขามเนาะ
โอ้มันเป็นห้อง
ครูบาเพิ่นเฮาสิกล้าเข้าไปอยู่บ่ ย่างเข้าไปปะ
เขาไป
เข้าไปถ่ายหน่อยหนึ่งไป
ไป
ไปย่างเดี๋ยวย่างก่อน
นี่เนาะวัด
โอ้มีห้องน้ำอันนี้เนาะ
วัดบุญมาเนี่ยเขาไปต่างวัดน้ำบกมากันใช่
ห้องน้ำเสีย นี่บ่
เขามาอะไรนะ
วัดเพิ่นเนาะ
สงสัยอยู่นอกเนาะ
แม่นบ่วัดวัดวัดน้ำแท่งตัวนี้เนาะ
วัดวัดน้ำแพง
นี่ก็คือวัดเพิ่นเนาะหันครูบาพี่น้องบ่สุบ่กลับ เดี๋ยวที่ไปเอารถบ่บิ
ไป
เดี๋ยวไปเอารถเด้อข้อยสิย่าง
ขี่มาพี่ได้บ่
บ่ ย่างไปทางเบื้องนั้นพู้นแหล้วบ้านบ่ทันครบเด้อนี่พี่น้องเป็นมันเป็นแบบบ้านใหญ่เนาะพี่น้องบ้านนอกซื่อๆแต่ว่ามันบ้านใหญ่เนาะบ่บิเนาะ
อืม
บ้านใหญ่ได้พี่น้องหลายหลัง
แต่สิประมาณ
เราสิไปรีวิวอีกหนึ่งหมู่บ้านเนาะพี่น้องแต่ว่า ส้มเป็นคลิปหน้าเด้อบ้านแบบเดียวกันนี่แหละ เราสิไปตามหาคนอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่า
ชื่อว่าบิน
บินบิน
วินเนาะ ซึ่งเราเป็นคนแบบอันนี้ ทุกข์ยากนี่แหละพี่น้องกะ สิไปเบิ่งเนาะ
ครั้งแรกที่ได้มา
แม่นเราอยากเป็นสะพานบุญหั้นนะ มีหลาย เอฟ ซี แนะนำมาว่า ให้เดินทางสายทำบุญนำ นี่สร้างแบบเก่าพี่น้อง มีแต่แบบนี้เบิด บ่าวสุกก็บ่ฮู้ว่า อ่าเบื้องใดบ้านใต้บ้านเหนือบ้านน้อยบ้านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ เอามึงครับ ให้บ๊อบบี้ครับไปซอยใดอีกบ๊อบบี้
ช่วยเราออกมาอันเบิดเลยเนาะ
เออไปไปทางเบื้องนั้นเนาะ หรือว่าไปบ้านหม้องโคกบ่
ไปบ้านโคกมองโคกบ้านบ่อผูเนาะ
เพื่อนเพิ่นก็มีแต่ซ่านอยู่เทิงแหละพี่น้อง
นี่ไปเลย
โอ้ เป็นแบบนี้เนาะเด้
ไปทางไหน เบื้อง
เดี๋ยวก่อน
มันขาดทางไหนล่ะ
นี่แต่แม่อูแม่ใหญ่เพิ่นอยู่เรือนเนาะลูกหลานเพิ่นก็นี่ซ่านพี่น้องโอ้มี มีทุกหลังนี่ก็นานผักหอมเนาะพี่น้อง นี่นี่บ๊อบบี้ทางนี้แม่นบ่เออทางนี้ทางนี้
ไปไหน
อ่าว่าสิเอารถคันน่ะมาเนาะพี่น้องแต่ว่าน้อยๆเอาไปเวียกเนาะ ก็เลยเอามาซะจักเทื่อหนึ่งบ่เป็นหยังหรอกรถงามก็ได้
โอ้ยมีแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกกอีหยังนี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงนี่กกซ้ายไหมแต่ว่าแม่นบ่
โกกมา ม่อนหนาเป็นบะบ่โกกอันนั้นมักกะทัดมันมีเอียงเพื่อเอียงวะอันนั้น
เครืออีหยังนี่พี่น้อง นี่นี่นี่ข้อยเคยเห็นอยู่แต่กี้ นี่พี่น้อง มันกินได้แต่ว่าบ่บีแม่นบ่ป้าหม้องนี้ก็มีขัวข้ามอีกพี่น้อง
เตียงสูง
ฮะ
อันนี้ถ้าเตียงสูง
เออขัวข้ามห้องเนาะเป็นห้อง บ๊อบบี้มาทางนี้บ๊อบบี้มันมีอีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องบ่าวสุกจะมาถ่ายให้เบิ่งเบิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นบ้านป่าเนาะ
มีหอยเลย
แต่บางเรือนก็บางเรือนผู้เพิ่นมีก็มีเรือนแบบอันนี้ได้อพี่น้องแบบเพิ่นหาสะสมทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ซ้ำสิได้หลังหนึ่ง สิบ่บีสิไปทาง
ได้ไหมเขา
ป้าพี่น้องนี่มีซานแหน่บ่เรือนซานแบบเก่าเนาะหากมีน้ำประปาเด้พี่น้องเพิ่นใช้น้ำแบบบาดาลเนาะ โอ้ คนหลายขนาด ไปสิเข้าไปถามติทางสิออก อันนี้ทางไปบ้านคำบอนอยู่เบื้องใดแม่
ไปทาง ตาที่เรียนเด้อ
ไปทางน่ะบ่
ทางไง
บ่ข้อยเข้ามาอันนี้มามาถ่ายคลิปลงอันนี้นะ YouTube รู้จักอยู่บ่ YouTube เพิ่นจักอยู่บ่แบบโทรทัศน์หั้นนะรายการโทรทัศน์
บ่จัก
<laughs> ข้อยมาถ่ายอันนี้บ้านอันนี้ซื่อๆอยากไปถ่ายบ้านอันนั้นบ้านคำบอน แต่ว่าบ่รู้ทางไป ไปเบื้องนั้นเลยเนาะไปซื้อนั่นไปเลยแต่ว่า
เออนี่ลงไปนี่ก็ได้ลงไปหมดนี่ไปใช้ห้องชี้เก้าก็ได้
อ๋อ
พวกชี้ใหญ่หันบนบ้าน ไปเลย นี่ลงไปนี่ลงไปนี่ก็ลงหัว
อ๋อ
ลงนี่ก็นี่ก็ได้
เออบ่บีมาทางนี้บ่บีเราสิเลาะถ่ายไปเลยเนาะพี่น้องเนาะที่เราก็ถาม
เมื่อก็สิบ่มีคนอยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ย ตอนเด่นคนหลายบ่จักสิเว้าบ่จักสิถาม <laughs> อายเขาเจ้าเนาะ สิบ่บีออกก็ทางนี้ก็ได้
จบชอบไป
ฮะ นี่พี่น้อง โอ้ยร้านค้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะร้านค้าเด้อนี่หม้องนี้เด้อเราก็มารีวิวบ้านน้ำแท่งที่ว่าตั้งอยู่โน่นเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องนั้นเราก็อ่าถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
น้ำของบ่
เบื้องนี้เป็นบ้านออกมาใหม่เนาะ น้ำท่วมบ่ถึงเด้อพี่น้อง โอ้เรือนนี้ด้วยเฮ้ยมีแต่เกิบ <laughs> มีแต่เกิบเต็มอยู่ โอ้เพิ่นมาขายของก็มีเนาะ พี่น้องเอ้ย
นั่นอิหยังใหม่
นี่ก็แม่นร้านค้านี่บ่แม่นบ่
แม่น
ซื้อของบ่ไปซื้อของไปส่วนหลายพอดีแลกเงินเด้อนี่ ซื้ออิหยังล่ะ มีน้ำเย็นอยู่บ่ โอ้ เอาบ่ปีไปซื้อ <laughs> ซื้อของเย็นเย็นเด้อ
นี่ยัง
อันหยัง
เอาบ่บิ อึบ เอาแบบของเย็นๆก็ได้
ยัง
ร้านค้าเนาะ
ยังชูบ่มีตัวนี้โล
ร้านค้าประจำบ้านน้ำแท่ง อยู่ในบ้านนี่มีมีร้านค้าจักร้านแหม
มีน้ำ
มีสามห้าสี่ห้า
สามร้านสี่ร้าน
เดี๋ยวสิเอานี่ว่าซุก
ของเพิ่นขายก็มีแต่ของจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แน่นี่
เออเอาน้ำชาก็ได้ เออน้ำดื่มก็มี
น้ำมะพร้าวเอาบ่
เออขอเอาน้ำชาเด้อ
อืม อืม
ซื้อขนมนำบ่บิเอาไปอิหยังอันนี้เทื่อเห็นอันนี้
โอ้เด็กหน่อยเนาะ
เออ มีขนมแบบอันนั้นอยู่บ่
เอาบ่
แบบเป็นซองหั้น เออขนมอันนี้ก็ได้บ่บิ
เอาจักพันก้อนเท่าไหร่นี่
เอาเบิดนี่แหละ
เอาเบิดนี่บ่
เพิ่นขายพี่น้อง โอ้ปุ๋ยเพิ่นก็ขายเด้อนี่
อยู่นะอยู่ไหน
ตอนนี้เราก็ซื้ออมยิ้มพี่น้อง
อยู่อันนั้น อยู่บาง
แปด
เขาเขายังอยู่หาดกระต่ายแปดบ่
เจ็ดบ่แม่นเจ็ดเราซื้ออมยิ้มเนาะพี่น้องเทื่อเห็นเด็ก
คิดบ่
เด็กเล็กเราก็สิให้เด็กๆกินนำเนาะ
แซ่บกัน
ตามทางเนาะ เด้ เราซื้อน้ำชาโออิชิเนาะ กับน้ำมะพร้าวบ่บี้เจ้าสิกินน้ำมะพร้าวบ่ กินก็ได้ เป็นถ้าเพิ่นทอนเงินให้ บ้านอยู่แถวนี้ก็น้ำบ่ท่วมเด้อพี่น้อง มันเป็นภูตีนภูหม้องนี้ท่วมแต่ทางลุ่ม
ไปทางนี้
มันมีหม้องลุ่มหม้องเทิงเด้อพี่น้อง หม้องตัวเราไปพายมาอยู่พู้นเนาะ หม้องนี้หม้องเทิงมีร้านค้าสองร้านพู้นพี่น้อง อยู่หม้องหั้นสอง สงสัยอยู่ในมี อยู่นอกอยู่นี่สองร้านบ่อยู่ในสองร้านแม่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย เราถามแม่ค้าเพิ่น พี่น้องสองอยู่นี่สอง อ่าพี่น้องเอ้ยสำหรับบ้านที่การพาชมบ้านน้องน้ำแท่งน้ำแท่งเนาะพี่น้อง ก็สิ้นสุดบ้านเพิ่นแหล้วเนาะบ้านเพิ่นก็สุดส่ำนี้ เรือนเพิ่นก็ยังเป็นแบบเรือนเก่าดั้งเดิมหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวสุกสิไปอันนี้บ้านอันนั้นต่อเนาะพี่น้อง
มีคนนั่งอยู่
บ้านคำบอนต่อ อันซั้นเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อบ้านคำบอนเด้อทางไปต่อจากนี้เนาะต่อจากบ้านนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อย่าลืมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจันมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊อบบี้บ๊ายบายนะ
ย
<laughs> ไปเราสิพาบ๊อบบี้ทั่วขนมเราจะเอาไปแจกเด็กน้อยเนาะคันเห็นเด็กๆ
เขาสิกล้ากินอยู่บ่เด็กเขาย้านเราไปเบื่อเขา
ก็ บะ
คือแต่กี้นี่จ้ะอันนี้ไม่เฒ่าอัน
เป็นไงแม่นทางไปบ้านคำบอนอยู่บ่ โอ้โห ไปเด้อ ลืมพระ
อ่ะซุกเดี๋ยวสิต้นนี้ด้วยมัน
เนาะ